ท่านผู้มีเกียรติ ทุกท่าน ผมนายถาวร โชติ ปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์ในวันนี้ จังหวัดกาฬสินธุ์นอกจากจะมีความโดดเด่นของแหล่งวัฒนธรรมแล้ว ผลิตภัณฑ์ในโกอิส่งเสริมสุขอาชีพ และทรงให้การส่งเสริมสนับสนุนราชินีแห่งไหมของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นการจัดงานประจำปี สำหรับสำคัญดังนี้ 1. เพื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่เรื่องราวชื่อเสียงและเกียรติ 5. เพื่อหารายได้สนับสนุนกิจการของเหล่ากาชาดจังหวัดกาฬสินธุ์และองค์กรการกุศล ร่วมแรงกันจัดงาน มหกรรมวิจิตรแพรวาราชินีแห่งไหมประจำคำว่า แพรวาราชินีแห่งไหมนั้น หลายคน
อย่างเป็นทางการค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ อาจารย์วิจิตร ขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะขอกราบเรียนเชิญ
ต้นลนเบอร์น้อยเอ้ยน้อยหลับเลยกะตาเบอร์แม่เจ้า บ้านมีได้ผู้เก็บ บ้านมีได้ผู้สอน ราคาต้นหล่นเบอร์ได้อายเอ๋ยโง่เด้อเพิ่นซาได้หรอ เสือกินโง่กินควายเพิ่นสาเยอะเสือกินน้องเพิ่นสาไก่อายเอ๋ย จังห่างเดียวเควเบอร์มอนซ้อนเบอร์ไล บ่าวผู้ไทยเอ๋ย